โรงเรียนวัดเทพกระษัตรี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางปราณีวิเศษ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวจริยาภรณ์สังจรูญ หัวหน้าวิชาการปฐมวัย นางสาวสุภารัตน์จิตบำรุง การเก็บข้อมูลพื้นฐานห้องเรียนปฐมวัย ข้อมูลด้านการจัดชั้นเรียน การจัดชั้นเรียน แยกชั้น อนุบาล2 จำนวนนักเรียน 54 คน แยกเป็น2ห้องเรียน อนุบาล3 จำนวนนักเรียน 46 คน แยกเป็น2ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 100 คน บรรยากาศชั้นเรียนและสภาพแวดล้อม ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบ มีมุมการจัดประสบการณ์อย่างน้อย 4 มุม ห้องเรียนตกแต่งสวยงาม กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ มีสนามฟุตซอลใช้ในการทำกิจกรรมกลางแจ้งที่ปลอดภัย ซึ่งในปีงบประมาณหน้า จะมีการดำเนินเกี่ยวกับสนามเด็กเล่นต่อไป โครงการที่เข้าร่วมกิจกรรมในการพัฒนาเด็กปฐมวัย กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ความต้องการของโรงเรียน เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบภาษาธรรมชาติ ศึกษาดูงานรูปแบบการสอนภาษาธรรมชาติ ประมวลภาพกิจกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ประกอบด้วย กิจกรรมการเคลื่อนไหว กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆกันนะคะ มีชื่อว่าน้ำเปลี่ยนสี เป็นสีเหลืองค่ะ เขียว สีเขียวในภาษาอังกฤษ green สีอะไรมาดูกันค่ะ เป็นสีฟ้า สีฟ้าในภาษาอังกฤษ blue สีแดง สีแดงในภาษาอังกฤษ red รู้จักตัวเลขและก็รู้จักสีในภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ